สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมดอกไม้ต้นไม้ ข้างบ้านยามเช้าจ้า นี่นะคะ ดอกไม้ก็มีอยู่แค่นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านข้างๆ แล้วก็เก็บกระเจี๊ยบเขียวอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ไม่ตกนะคะ ตกน้อยมากเลย นี่พามาชมดอกมะลินะคะ ต้นนี้นะคะ ทีแรกคิดว่าจะตายแล้ว ตัด กิ่งแก่ๆออก นะคะ ก็แตกขึ้นมาใหม่ โตยากมากๆเลยต้นมะลิ อันนี้ก็เป็นดอกนางแย้มนะคะ ออกดอกตลอดทั้งปีเลย ดอกก็ใหญ่นะคะ เป็นช่อใหญ่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นต้นนะคะ เวลาออกดอกแล้วก็ ตัดกิ่งทิ้งไปนะคะ กิ่งใหม่ก็จะแตกออกมาแล้วก็จะมีดอก นี่นะคะ แบบนี้นะคะ ดอกก็จะออกมา นี่นะคะ ออกทั้งปีเลย ต้นนางแย้มนะคะ ก็ขยายพันธุ์ด้วยการ ใช้เมล็ดนะคะ สีดำๆนี้นะคะ จะมีเมล็ดอยู่ด้วยนะคะ เวลาแห้ง ก็ร่วงหล่นแล้วก็ขึ้นมา เยอะเลย สมพรถอนทิ้งไปหลายต้นแล้วนะคะ กลิ่นหอมด้วย นี่นะคะ ก็เป็นต้นเล็กๆของ ต้นนางแย้มนะคะ ข้างล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอก เล็กๆ ดอกอ่อนนะคะ ก็จะมีสีแดงๆอมชมพู ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะออกเป็นช่อเลย กิ่งแบบนี้นะคะ ก็จะออกดอกนะคะ นี่นะคะ กิ่งก็จะแตกออกมาข้างๆต้นแบบนี้ แล้วก็จะมีดอก ตามกิ่งที่แตกออกมานะคะ พามาชมต้นไม้ข้างบ้านจ้า ก็มีหลายอย่างอยู่ ก็ไม่มีพื้นที่ให้ปลูกเยอะนะคะ ก็ปลูกไว้ดูเล่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชวนชม ตัดกิ่งมาชำไว้นะคะ ก็เริ่มแตกยอดอ่อนแล้ว อันนี้ก็จะเป็นนกน้อยนำโชคนะคะ ออกดอกน้อยมากเลยนะคะ นี่จ้า ยังไม่เป็นตัวเลย ดอกก็ จะไม่ค่อยมีนะคะ นี่จ้า ปลูกใส่กระถางไว้นะคะ นี่ดอกนกนะคะ ตัวน้อยน้อย ก็ตัดกิ่งแก่ๆออกไปปักชำบ้างแล้วนะคะ ทีนี้ออกดอกไม่เยอะ ก็ใส่กระถางไว้ นี่จ้าก็เป็น ฟ้าประทานพรหรือต้อยติ่งฝรั่งนะคะ ก็จะมีดอกสีม่วงแล้วก็สีขาว สีขาวนี่จะดอกใหญ่มากเลย สีม่วงก็ใหญ่นะคะ แต่สีชมพูจะดอกเล็ก แล้วก็จะไม่ค่อยมีดอกให้เห็นนะคะ ส่วนมากที่เราเห็นก็จะเป็นสีม่วงกับ สีขาวนะคะ ออกดอกเยอะแล้วก็งามด้วยนะคะ นี่ ฟ้าประทานพรชื่อเพราะด้วยนะคะ ขาวก็สวย สีม่วงก็สวย อันนี้จะเป็นมะม่วงหาวมะนาวโฮ เอาเม็ดมาเพาะไว้ นี่นะคะ เริ่มที่จะโตแล้ว สมรก็ไปเก็บบ้านน้องสาวมา เชื่อมมาแช่อิ่ม เลยเอาเม็ดมา เพาะไว้นะคะ ก็ นี่เลยจ้า ได้แล้วนะคะ ไปเลยจ้า มาเก็บกระเจี๊ยบกันต่อ นี่ เยอะมากเลย วันนี้ก็ให้น้องสาวไปอีกถุงหนึ่งนะคะ เก็บวันละ10 กว่า ลูกนะคะ เก็บ 2-3 วัน ก็ได้เยอะนะคะ เก็บทุกวันออกทุกวัน นี่จ้า นี่ดอก ลูกกำลังสวยเลย เดี๋ยวว่าจะแกงส้ม นะคะ เก็บไว้ก่อน ไม่เก็บเดี๋ยวแก่ เก็บไว้แล้วก็ไปแช่เย็น สะสมไว้ นี่ ลูกอ่อนๆเลย ต้มจิ้มน้ำพริกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ ไว้แกงส้ม นี่จ้าใส่ตะกร้าเลย นี่ต้นดูสิ ต้นเตี้ยแค่นี้นะคะ มีลูกแล้วนี่ นี่ต้นน่าสงสาร มีลูกให้เก็บแล้วนี่ แกงส้มอร่อยนะคะ ลวกจิ้มน้ำพริกกะปิก็อร่อย นี่ดอกไม้สวยๆทานตะวันเม็กซิโก สีส้มแสด นี่นะคะ เริ่มออกดอกเยอะเลย แล้วก็ต้นงามด้วยนี่ นี่นะคะก็มีพื้นที่ติดกับ คนเพื่อนข้างบ้านนะคะ ก็ไม่มีพื้นที่ปลูกเยอะ นี่ตะไคร้สามกอใหญ่ๆเลย นี่จ้า กินไม่ทันนะคะ ก็ให้เพื่อนบ้านมา ตัดเอาไปนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นหลังบ้านนะคะ ดูเล็กๆแบบนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ โตนะคะ ใหญ่เร็วมากๆเลย นี่นะคะ ได้น้ำฝนไปเล็กน้อยก็งามอยู่สมพรก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็เอาน้ำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ผสมน้ำแล้วก็ นำมาลดโคนต้นนะคะ ก็ งามนะคะ ออกลูกเยอะเลย สำหรับกระเจี๊ยบเขียว นี่จ้า ดอกสวยงามมากเลย วันนี้สมพรก็พาเพื่อนๆมาชม มาเก็บกระเจี๊ยบเขียวนะคะ อากาศดีวันนี้ฟ้าครึ้ม ไม่มีแดดนะคะ คลิปหน้าสมพรจะมีเมนูอาหารหรือพามาชมอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ